สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมอยู่ในงาน Fast Auto Show ปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงหก กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ แต่ว่ารถภายในงานมีโปรโมชั่นพิเศษมากมายจริงๆสำหรับใครที่พร้อมที่จะออกรถในช่วงนี้นะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในหลากหลายบูธเช่นกัน ได้ของแถมได้โปรโมชั่นพิเศษมากมาย เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับ ในงานนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ รถยนต์แต่ละรุ่นในฮอลล์นี้นะครับเนี่ยฮะเริ่มตั้งแต่ Toyota เลยนะ ก็ถือว่าเป็นขวัญใจมหาชนนะครับ เป็นแบรนด์แรกเลยก็คือ Toyota Toyota ก็นำรถมาจัดแสดงหลากหลายมากๆนะครับ คันแรกเป็น Toyota Revo จี อาร์ นะครับรุ่นนี้ก็เป็นตัวกระบะที่น่าสนใจเลยนะ ผมก็ได้ไปออสเตรเลียมากับเขานะครับ ไปขับทดสอบกันมาแล้วนะ ในรุ่น จี อาร์ รุ่นนี้ก็ได้การตกแต่งเต็มๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโป่ง fender นะครับ การขยายตัวฐานล้อเข้ามา การขยายตัวโป่งซุ้มล้อเข้ามานะครับทำให้มันเป็นรถที่มีสมรรถนะการขับขี่ สมรรถนะในการลุยที่เต็มรูปแบบมากขึ้นนะครับ อีกคันหนึ่งก็คือนี่ครับ Hilux Champ นะครับ รูปแบบของตัวปิกอัพนะ รุ่นนี้ก็จะทำตลาดทั้งตัวเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี หรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร เช่นกันนะ มีความหลากหลายเลยสำหรับตัวเครื่องยนต์ แล้วก็รูปแบบของตัวกระบะ รูปแบบของตัวรถมีทั้งช่วงสั้นช่วงยาวให้เลือกเช่นกันนะ ก็จะมีความหลากหลาย เขาก็นำมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ทั้งหมดนะครับ เช่นเดียวกับตัวกระบะ Revo นะ รุ่นที่นำมาโชว์ก็ ให้ชุดตกแต่งหรือว่าใส่ชุดตกแต่งในสไตล์ จี อาร์ เข้ามาทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นตัว ชุดตกแต่งบริเวณกระบะด้านหลังตัว rack หลังคานะครับที่เป็นชุดเหล็กเข้ามาทั้งหมดเลย เขาก็โชว์ในส่วนของกระบะดีไซน์สปอร์ตแล้วก็เพิ่มฟังก์ชันฟีเจอร์พื้นที่เก็บของ แล้วก็ตัวโครงสร้างต่างๆ ที่มีความแข็งแรงนั่นเองนะครับ มีตัว Fortuner มีตัว Alphard นะครับที่มันเป็นรถ เอ็ม พี วี หรูนั่นเองนะ มี Alphard มาโชว์ด้วยในงานครั้งนี้ครับ ก็ถ้าเป็นแบรนด์ของ Toyota นะครับ ตอนนี้ก็จะมีโปรโมชั่นอย่าง Toyota Kinto นะครับ ออกรถใหม่สบายใจสบายจริง แล้วก็จะมีโปรแกรมการซื้อรถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toyota ที ซี เอฟ อาร์ Plus นะครับ ก็เข้าศูนย์เข้าโปรแกรมต่างๆได้เลย รวมทั้งโปรแกรมที่เรียกว่า Toyota T-Connect นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของเรานะครับ เพื่อจะ ดูข้อมูลการขับขี่ดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับ ตัวกระบะ Revo Z Edition ก็มีนะครับ คันนี้เป็นกระบะ Revo Z Edition อ่า คันนี้นะครับก็จะเป็น Eco Car อีกหนึ่งรุ่นนะ ก็จะมีแคมเปญพิเศษของทาง Toyota ด้วย ก็จะมีแคมเปญที่เรียกว่าเร้าใจฟาส สุดทุกดีลนะครับ ซึ่งจะได้ดอกเบี้ยเริ่มต้นพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบสาม บาท ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง แล้วก็ชุดแต่งลุโซ่สุดคุ้มนะครับ ก็ได้ชุดตกแต่งสีดำเงาสีดำ gloss black เข้ามาครับบริเวณกันชนด้านหน้านะครับ กระจกมองข้าง ตัวล้อแม็ก แล้วก็ตัวหลังคาเช่นกันนะครับ นี่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เป็น crossover นะครับขุมพลังไฮบริดก็คือ Yaris Cross นะรุ่นนี้ขายดีเลยนะครับนี่ดอกเบี้ยเริ่มต้น หนึ่งจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บาทสำหรับเจ้า Yaris Cross ได้ขุมพลังไฮบริดเข้ามานะครับนี่ฮะ คันนี้เป็น Corolla Cross นะครับเนี่ยสวยๆเลยนะครับ Corolla Cross สีเทาคันนี้นะเนี่ยตกแต่งเข้ามาแล้วก็จะมีการอัปเกรดปรับปรุงตั้งแต่โฉมที่แล้วนะได้ตัวแบตเตอรี่แบบลิเธียมเข้ามาแล้วนะครับ ตัวช่วงล่างตัวภายในอะไรต่างๆปรับเซตปรับจูนใหม่เอาใจผู้บริโภคมากขึ้นนะถือว่าเป็นรถที่ขับขี่ได้ดีอีกหนึ่งรุ่น แล้วก็เป็นรถที่มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยที่ประหยัดมากอีกหนึ่งรุ่นเช่นกันครับล่าสุดคันนี้เลยนะครับที่เราขับทดสอบกันมาก็คือ Toyota Camry นะครับนี่ มีหลากหลายรุ่นเลยนะ รุ่นเริ่มต้นก็ไม่ถึงหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวรถต่างๆ ในเรื่องของความสะดวกสบายนะ มีการปรับโฉมมาล่าสุดก็ได้ฟังก์ชันฟีเจอร์มาครบเป็นรถที่ขับดีแล้วก็น่าสนใจรุ่นหนึ่งในตลาดเช่นกันนะ เดินกันมาต่อนะครับในกลุ่มของ รถไฟฟ้ารถรุ่นอื่นๆ ใน เครือของ Primus Group นะครับเขาก็นำไฟฟ้าแบรนด์รถไฟฟ้ามาจากประเทศจีนนะส่วนใหญ่จากประเทศจีนทั้งหมดนะครับ ก็นำมาโชว์นำมาจัดแสดงเหมือนกันนะ รุ่นนี้เป็น ion ut นะครับ ut ก็ทำตลาดทั้งหมด สอง รุ่นนะ ตอนแรกก็ กะว่าจะทำตลาดในราคาที่ไม่สูงเท่าไหร่ แต่ว่าพอเริ่มมีกระแสดีนะครับ ราคาก็ขยับปรับขึ้นไปเหมือนกันนะ ราคาเริ่มต้นก็ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้เป็น ion Y Plus แล้วเขาก็เอามาทำแท็กซี่กันเยอะนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นในกลุ่มของ เอ็ม พี วี หรูนะครับ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า นะครับ โอ้โห ราคาค่าตัว สาม ล้านกว่าบาท ก็ได้ความหรูหราของตัวรถมาเต็มรูปแบบเหมือนกันสำหรับใครที่ชอบเจ้า Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า เอ็ม พี วี ที่หรูจริงๆ ฟังก์ชันฟีเจอร์ก็ให้มาครบนะฮะ นี่ในแบรนด์ของ เอ็ม จี นะครับ ก็จะมีทั้ง เอ็ม จี โฟร์ เอ็ม จี สี่ นะครับ ที่ขับได้ดีมากๆเหมือนกัน แล้วก็ ไอ เอ็ม ซิกซ์ นะครับ คันนี้ก็ได้ทั้งตัวเทคโนโลยีแบตแบบ แปดร้อย โวลต์ ได้ตัวเทคโนโลยีการขับขี่ ตัวช่วยเหลือการขับขี่มากมายนะครับ แล้วก็ระบบช่วยจอดต่างๆนะ เป็นเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปอีกขั้นนะ ในแบรนด์ของ เอ็ม จี นะครับ ที่นำมาจัดแสดงหรือว่ามาพร้อมกับในกลุ่มของ Primus Group นะครับ ก็ได้เทคโนโลยีที่หรูจริงๆ ใครได้ไปลองขับ ใครได้ไปสัมผัสนะ รุ่นนี้ก็จะมีทั้งหมด สอง รุ่นย่อยนะครับ รุ่นมอเตอร์เดี่ยว แล้วก็รุ่นมอเตอร์คู่นะครับ ในตัวมอเตอร์คู่ก็ต้องบอกว่าราคาเกือบเกือบล้านแปดนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าในรุ่นมอเตอร์เดี่ยวนะครับ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ฟังก์ชันฟีเจอร์ก็แตกต่างกันไป แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับ ก็คือในตัวของมอเตอร์ในตัวของแบตเตอรี่นะครับที่มีเทคโนโลยีที่แตกต่างกันไปนะครับ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นก็คือเจ้า เอ็ม จี เอส ห้า อี วี นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นพี่น้องท้องติดกัน เรียกได้ว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของ เอ็ม จี สี่ เลยนะครับ เจ้า เอ็ม จี เอส ห้า อี วี รุ่นนี้นะครับ ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าให้มาครบไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็พรบนะครับนานหนึ่งปีนะครับ ว่าจะเป็นฟีเจอร์ฟังก์ชันที่ใส่เข้ามานะ ผมถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกับ เอ็ม จี สี่ เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวแพลตฟอร์ม ตัวขุมพลังตัวมอเตอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างเลยนะครับ อาจจะแตกต่างในเรื่องของดีไซน์นะครับ ที่มันเป็นแบบ เอส ยู วี หรือว่าเป็น crossover เท่านั้น ส่วนแบรนด์อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็น Zeekr X นี่ Zeekr X ก็จะเป็น ดี เอ็น เอ ของทาง Volvo นะครับ ใส่เข้ามารุ่นนี้ก็จะมีขนาดกระทัดรัดหน่อยนะ ถ้าเทียบกับในแบรนด์ของ Volvo Zeekr X ก็จะเป็นแบรนด์ที่ขับสนุกนะครับ แต่ว่าในเรื่องความนิยมตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังสู้ Zeekr ศูนย์ศูนย์เก้า ที่มันเป็น เอ็ม พี วี หรูไม่ได้นะ ใครที่ได้ขับได้สัมผัสนะ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะครับ หรือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะในตัวของ Zeekr ที่ทำให้ในแบรนด์ของ Zeekr เนี่ยตอนนี้ก็ยังอยู่ในตลาดบ้านเราได้นะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับใน Zeekr X แล้วนะ Zeekr X ยังเงียบกว่าเช่นกันนะครับ ส่วนแบรนด์อื่นๆนะในกลุ่มของ Primus Group ก็ที่นำมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัว C-Class ซี สองสองศูนย์ ดี นะครับก็ยังนำมาโชว์นำมาจำหน่ายด้วย นี่คันนี้เป็น จี แอล ซี นะครับ ค่าตัวก็ สี่ล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ก็เป็น เอส ยู วี หรูในแบรนด์ของ Mercedes-Benz ในกลุ่มของ Primus Group ด้วยนะ ใครที่มองหารถยุโรปในงานนี้มีหรือเปล่า เขาก็นำเข้ามาจำหน่ายเช่นกันนะครับ บูธรถยนต์ Honda ก็จัดแคมเปญ Honda Pro Oh My Good นะครับ เป็นแคมเปญพิเศษมากถึง สี่ คุ้มนะครับ ให้กับลูกค้ารถยนต์ Honda ได้จับจองได้เป็นเจ้าของ ซึ่งวันนี้ผมเองก็รับอาสาพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับโปรโมชั่นพิเศษของบูธรถยนต์ Honda และก็พาเพื่อนๆชมรถใหม่ภายในงานครั้งนี้ด้วยครับ Honda Pro Oh My Good นะครับ ยกขบวนคุ้มรับไปเลยไม่ต้องลุ้นกับแคมเปญตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ รับรถภายในวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็จะมีไฮไลท์เด็ดๆ ก็คือ สี่ ความคุ้มค่าของแคมเปญนี้นะครับ คุ้มที่ หนึ่ง ก็คือทางเลือกดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในรถยนต์ทุกรุ่น หรือว่าจะเลือกรับดอกเบี้ย ศูนย์จุด เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟรี Honda Exclusive Care ตั้งแต่ สาม ปีไปจนถึง ห้า ปี รวมมูลค่าสูงสุดกว่า สองแสน บาท ซึ่ง Honda Exclusive Care นะครับก็จะมีแคมเปญของรถยนต์แต่ละรุ่นนะครับแจ้งเอาไว้ค่อนข้างชัดเจน คุ้มที่สองนะครับ Friend Get Friend ลูกค้า Honda ชวนเพื่อนมาซื้อรถนะครับก็จะได้รับ e-คูปอง นะครับมูลค่า สามพัน บาท รวมทั้งยังให้ลูกค้าที่ออกรถใหม่นะครับได้รับแคมเปญหรือว่าได้รับคูปองน้ำมันอีก สามพัน บาทเช่นกันครับ คุ้มที่ สาม Honda Happy Trade In นะครับเทิร์นรถเก่าออกรถใหม่รับสิทธิพิเศษเพิ่มมูลค่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาทนะครับถ้านำรถยนต์ Honda รุ่นเดิมหรือว่า Honda คันเดิมมาเทิร์นรถยนต์ Honda เอ็น วัน นะครับรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมมากถึง หนึ่งแสน บาทด้วยเช่นกันครับแต่ว่าก็มีข้อแม้นะครับว่าต้องจองรถตั้งแต่ หนึ่ง กรกฎาคมไปจนถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับหรือว่าต้องรับรถภายใน สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับนอกจากนี้นะครับยังมีรุ่นอื่นที่เข้าร่วมรายการอีกมากมายนะครับ Honda Accord อี เอช อี วี ได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก สี่หมื่น บาท เมื่อเทิร์นรถเก่า หรือว่ามาออกรถยนต์ Honda Accord ในรุ่น E นะครับ Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี นะครับ เอส ยู วี ขุมพลังไฮบริดยอดนิยมนะครับได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก สองหมื่น บาท Honda City Hatchback Dual นะครับรุ่นตกแต่งพิเศษนะครับเรียกว่ายกระดับความหล่อมารอบคันสำหรับชุดตกแต่งภายนอกก็จะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับนอกจากนี้นะครับใน City และก็ City Hatchback ในรุ่นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับก็ ยังได้รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเช่นกันครับสำหรับคุ้มที่สี่นะครับลูกค้าปัจจุบันนะครับก็จะมีโปรสบายดีซีซั่นนะครับบริการหลังการขายผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังได้รับการบริการตรวจเช็ครถยนต์ฟรี ยี่สิบห้า รายการนะครับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Honda Ultimate Care รวมถึงยังสามารถผ่อนชำระค่าใช้จ่ายในงานบริการทุกประเภทด้วยดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด แปด เดือน และก็ยังสามารถรับแคมเปญผ่อนยางดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนด้วยเช่นกันครับ ส่วนตัวแบรนด์ของ Mitsubishi นะครับก็มาจัดแสดงด้วยนะเขาก็จะมีน้องใหม่อย่างตัว X-Force นะครับ X-Force เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Full Hybrid เช่นกันนะคันนี้เป็น All New เลยนะ MaxForce เอช อี วี ขุมพลัง Hybrid นะครับก็จุดเด่นก็คือในเรื่องของ เอ ว ไอ ซี Active Your Control แล้วก็โหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง เจ็ด รูปแบบนะครับซึ่งเราก็ไปทดสอบไปลองขับกันมาแล้วนะเป็นจุดเด่นเลยเพราะว่าสามารถขับในเส้นทางทุรกันดารเส้นทางโคลนนะครับสามารถผ่านข้ามผ่านอุปสรรคได้ง่ายมากขึ้นนะสำหรับโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง เจ็ด โหมด เจ็ด รูปแบบนะครับก็จะเป็นจุดเด่นของเขาแล้วก็สีที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือสีนี่ฮะออก เหลืองๆส้มๆแบบนี้นะครับตัดกับ ชุดตกแต่งตัดจับรูปแบบการตกแต่งเข้ามารอบคันเนี่ยเป็นไฮไลท์ที่สวยงามเลยนะเจ้า X-Force คันนี้นะครับ ด้านในก็จะได้ตัวเครื่องเสียงตัวลำโพงแบบ Yamaha เข้ามารอบคันรอบทิศทางเหมือนกันนะก็ถือว่าภายนอกดูหล่อฟังก์ชันฟีเจอร์ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ที่มีให้เลือกถึง เจ็ด รูปแบบมี Active Yaw Control เข้ามาเครื่องเสียงได้ลำโพงของ Yamaha เข้ามารอบคันรอบทิศทางเหมือนกันสำหรับฟังก์ชันฟีเจอร์ที่น่าสนใจในแบรนด์ของ Mitsubishi ครับส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Xpander พี วี ขนาด เจ็ด หรือว่ามินิ เอ พี วี ที่นั่งนะครับเขาก็จะมาพร้อมกันเลยนะจะสังเกตได้ว่ารูปแบบการนำเสนอของรถ ในแบรนด์ของ Mitsubishi ยุคนี้นะครับก็ถือว่าเป็นรถที่มีรูปแบบการนำเสนอที่คล้ายกันไม่ว่าจะเป็นขุมพลังไฮบริด เอช อี วี มีโหมดการขับขี่ เจ็ด โหมด เจ็ด รูปแบบมี Active Yaw Control หรือว่า เอ วาย ซี ใส่เข้ามาครบนะแล้วก็ รถขนาดเล็กนะครับก็คือ Mitsubishi Attrage ยังอยู่นะนะครับแม้ว่าจะ มีให้เลือกน้อยแล้วหรือว่าหาแทบไม่เจอแล้วนะแต่ว่าเขาก็ยังทำตลาดอยู่เช่นกันนะสำหรับในตัวของ Attrage คันนี้ก็จะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับเป็น พี พี วี นะฮะนี่ฮะแล้วก็คันนี้เป็นกระบะนะครับ Mitsubishi Triton นะครับ Triton ก็ตอนนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนได้ข่าวว่าเร็วๆนี้นะครับจะมีการปรับพัฒนาในส่วนของรูปแบบดีไซน์ด้านหน้าใหม่เพราะว่าอาจจะไม่ได้โดนใจผู้บริโภคมากนักแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับน่าจะมีหน้าตาใหม่มาแล้วนะครับแต่ว่าถ้าใครถูกจริตใครชอบดีไซน์แบบนี้นะผมถือว่าก็ยังเป็นรถที่ขับดีมากๆใครได้ไปสัมผัสใครได้ไปขับนะครับตัวไททันโฉมใหม่ก็จะเห็นในเรื่องของคุณภาพการขับขี่ช่วงล่างที่ดีการบังคับควบคุมที่โดดเด่นด้วยครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียง แปดแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ค่อนข้างครบเครื่องเลยส่วนตัว Pajero Sport นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดก็มีการปรับลดในส่วนของเกียร์ลงไปนะก่อนหน้านี้เป็นแปดเกียร์แต่ว่าล่าสุดก็จะเหลือเพียงหกเกียร์แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเครื่องยนต์แล้วก็เกียร์นะครับนำจากไททันมาใส่มาติดตั้งเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้แตกต่างมีการพัฒนาในส่วนของตัวเบาะนั่งในส่วนของรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นแต่ว่าภาพรวมของ Pajero Sport นะครับก็น่าจะเป็นรถปลายโมเดลแล้วนะครับก็จะได้ในส่วนของโปรโมชั่นนะครับที่น่าสนใจแล้วก็ส่วนลด มากมายเช่นกันนะครับทั้งหมดก็จะเป็นรูปแบบหรือว่ารถใหม่ภายในบูธของ Mitsubishi ในงานครั้งนี้ครับ Toyota Hilux Champ นะครับรูปแบบของตัวรถก็มีการปรับปรุงรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตู้ ด้านหลังนะครับรูปแบบของการต่อตู้สำเร็จเข้ามาเพื่อจะประกอบธุรกิจนะครับนี่ครับตู้ร้านไอศครีมนะครับตู้ร้านเบเกอรี่ต่างๆนะครับรูปแบบของขับแซนด์วิชก็มีนะครับขายน้ำขายอาหารสามารถนำไปปรับปรุงสามารถนำไปดัดแปลงได้เลยรวมทั้งนี่ครับคันนี้เป็นร้านกาแฟ Together นะครับนี่ ครบเครื่องนะครับ สามารถ นำรถไป ดัดแปลงได้ เขาก็นำมาจัดแสดงนะว่ารถหนึ่งคันนะครับ Honda เอ้ยครับรถหนึ่งคันนะครับใน Toyota Hilux Champ นะครับก็สามารถเอาไปต่อตู้เอาไปต่อยอดเพื่อจะทำธุรกิจที่หลากหลายนะครับ ถ้าดูในเรื่องของรูปแบบของรถสำเร็จรูปในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีทั้งตัวมอเตอร์โฮมมีทั้งรถที่นำไปต่อยอดทางธุรกิจได้หลากหลาย ซึ่งเราก็สามารถขับรถเคลื่อนที่นะครับ ไปจอดตาม ที่ต่างๆ ที่เป็นชุมชนที่ต่างๆ ที่เป็นโรงเรียนต่างๆ ได้นะครับ เพื่อจะนำไปพร้อมเสิร์ฟนะยุคนี้ก็ต้องบอกว่าการทำธุรกิจหรือว่าในเรื่องของการจำหน่ายต่างๆนะมันก็มีความแตกต่างกัน เพราะว่าจะเน้นในเรื่องของการออนไลน์นะครับ โทรสั่งซื้อรูปแบบก็จะเป็นการสั่งซื้อแล้วก็ส่งถึงบ้านนะครับ เช่นเดียวกับรูปแบบของตู้แบบนี้นะ ผมว่าเวลาเราเข้าไปพร้อมเสิร์ฟเขามากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ ผู้บริโภคนะครับมีความสะดวกในเรื่องของการจัดหา หรือว่ามีความสะดวกในเรื่องของการจัดซื้ออาหารต่างๆ ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับตัวนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะฮะ ส่วนอื่นๆนะครับนี่มาดู ในรุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นนี้เป็นรูปแบบของการ ขนต้นไม้ขนของนะ ตัว Hilux Champ ก็นะครับเน้นการโปรโมทเลยนะครับ รูปแบบของหัวเดี่ยว Hilux Champ นะครับราคาเริ่มต้นเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ รับส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทโอ้เยอะเลยนะในช่วงนี้ Hilux Champ ก็จัดเต็มนะครับ นี่ ในแบรนด์ของ Toyota นะครับ นี่ครับอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะครับ ในแบรนด์ของ Isuzu ก็จะมีทั้งตัว m ิ X แล้วก็ Isuzu ตัว Pickup Highlander นะครับ รูปแบบของตัวรถแน่นอนนะครับว่าทาง Isuzu ก็เพิ่งจะนำเสนอเครื่องยนต์บล็อกใหม่ก็คือ สองจุดสอง นะครับ Max Force รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Isuzu นะครับที่มีการพัฒนาปรับปรุงต่อยอดมาจากเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะได้กำลังแรงม้าแรงบิดเยอะขึ้น แล้วก็ตัว เรื่องของการ service การแก้ไขปัญหาของเครื่องยนต์นะครับ มีการพัฒนาปรับปรุงไปทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นตัวชูโรงนะ ก่อนหน้านี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร แต่ว่าตอนนี้นะครับพอได้เครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร ดีเซลเทอร์โบมาแทนเนี่ยมันก็ช่วยหรือว่ามีการแก้ไขในเรื่องของตัว เครื่องยนต์มาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ยัง จุดเด่น กำลังที่เพียงพอกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นตัวแรงม้าแรงบิดด้วยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในค่ายของ Isuzu ก็จะมีทั้งตัว D-Max นะครับเครื่องยนต์ใหม่ด้วยนะครับ การ นี้ก็แตก แบบของการตกแต่งรถก่อนหน้านี้นะครับในค่ายของ Isuzu ก็จะเน้นการตกแต่งที่มันพร้อมลุยมากขึ้นนะตัวกันชนหน้ากันชนหลัง รูปแบบของรถตอนนี้ก็จะเป็นสปอร์ตปิกอัพแล้วนะครับ จะสังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้เขาก็จะนำ แต่ง พี มาโชว์นะครับ แต่ว่าตอนนี้ต่างกันไปนะ เน้นความเป็นสปอร์ตปิกอัพมากยิ่งขึ้น เอาใจวัยรุ่นสายซิ่งมากขึ้นนะ ทางเรียบมากขึ้น หรือว่าแม้ว่ามันจะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้ออย่าง V-Cross นะครับนี่ฮะตกแต่งตัวโป่ง fender ตัวชุดตกแต่งด้านหน้า หรือว่าชุดตกแต่งรอบคันที่นำมาจัดแสดงนะ รอบคันเนี่ยหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จ่ายเพิ่มอีก หกหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่ ตัว Highlander ก็มีนะครับ นอกจากตัว V-Cross ก็จะมีตัว Highlander ด้วยนะ เป็น รอบคันที่ใส่เข้ามา ก็จะประมาณนี้นะครับในค่ายของ Isuzu นะ ก็เด่นๆแล้วไฮไลท์ของเขาก็คือตัวเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตร แล้วก็ตัวรูปแบบของการตกแต่งอุปกรณ์ภายนอกเท่า นี่ ตัวเดิมๆของเขาก็มีมาโชว์นะครับ ใครที่เล็งหาตัว พี วี หรือตัว เอส ยู วี ของเขานะครับ ก็จะมีตัวเดิมๆอยู่นะ กับเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force ของเขานะครับ นี่ หล่อเลยนะครับ ได้ตัวล้อสีเทาตัดกับชุดตกแต่งภายนอกสีดำได้ตัวล้อ เข้ามานะครับ ดูหล่อๆเลย แล้วก็นี่คันนี้ก็ เป็นชุดตกแต่ง ที จี ในตัวเครื่องยนต์ ที่ใหญ่สุดเลยนะครับ เล็กสาม Max เข้ามานะ ก็ได้ชุดตกแต่งรอบคันเข้ามา แล้วก็ได้ส่วนของตัวบันไดด้านข้าง เป็นตัวชุดแต่ง ที จี เอ็ม ที่มันเป็นตัวเต็นท์สำเร็จรูปนะ เป็นถาดเวลาปิดลงมาก็มีความเรียบร้อยด้วย แล้วก็เวลาเปิดยกกลางขึ้นไปก็ต้องบอกว่าไม่ยากเพราะว่ามีช็อคอัพที่จะเด้งเปิดทำให้มันสามารถ เข้าไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในแบรนด์ของ Isuzu แบรนด์ของ Volvo นะครับจากสวีเดนก็แน่นอนนะครับว่ายังมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ด้วย ซึ่งมีทั้งรถใหม่แล้วก็รถมือสองเช่นกันนะครับนี่ฮะที่เห็นอยู่ข้างๆผมเลยก็คือ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับเป็น เอส ยู วี ในสไตล์หรู แล้วก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเหมือนกัน อี เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับขนาดตัวรถก็ใกล้เคียงกันรูปแบบของเจ้า อี เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับเป็น เอส ยู วี แบบไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ นะครับก็จะทำตลาดในกลุ่มของเทคโนโลยีแบบ Plug-in Hybrid ค่าตัวก็ อยู่ที่ สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ก็ได้เครื่องยนต์เบนซินแบบ ที แปด Plug-in Hybrid มาเป็นทางเลือกเช่นกัน ขนาดตัวรถนี่ใหญ่เลยเน้นความหรูหราเต็มรูปแบบเช่นกันนะครับ ส่วนน้องเล็กนะในกลุ่มของ อี วี ก็จะมีนี่ครับ คันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ในงานเลยนะ เพิ่งจะเปิดตัวเพิ่งจะแถลงข่าวก็คือ เอ เอ็กซ์ สามสิบ เอ เอ็กซ์ สามสิบ Cross Country นะครับ ชุดตกแต่งของ Cross Country นะครับ ถ้าใครได้ศึกษาใครเป็นคนที่ชอบรถยนต์ Volvo มาก่อนนะ จะเห็นได้ว่าตัว Cross Country ก็จะมีการยกระดับอัปเกรดขึ้นมานะครับ จะเป็นการตกแต่งเวนโป่ง fender การ์ดกันกระแทกต่างๆนะครับ ที่ยกระดับความสปอร์ตเข้ามามากขึ้นนะ เป็นสไตล์ crossover เต็มรูปแบบนั่นเอง นี่ครับที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในกลุ่มของรถมือสองนะครับในงาน Fast Auto Show แน่นอนนะครับว่าเขาก็จะมีความถนัดความเชี่ยวชาญนะครับในกลุ่มของรถยนต์มือสองอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคุณพัฒนาเดชอาสาสรรพกิจนะครับที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของกลุ่มรถยนต์มือสองได้เป็นอย่างดี แล้วก็กลุ่มพันธมิตรนะครับในกลุ่มของรถยนต์มือสองนะครับทางอาจารย์พัฒนาเดชก็คัดรถยนต์สวยๆมาจัดแสดงในงานครั้งนี้ด้วยนะครับสามารถนำรถเก่ามา turn หรือว่ามาแลกมากมาย มีแคมเปญพิเศษสำหรับรถยนต์มือสองหรือว่ารถ used car มากมายเช่นกันนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นกระแสที่ดี เพราะว่านะครับในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำแบบนี้นะครับหรือว่าในช่วงที่มีปัญหาเศรษฐกิจแบบนี้นะครับบางคนบางท่านผ่อนรถป้ายแดงไม่ไหวเอามา turn เปลี่ยนเป็นรถขนาดเล็กลงเปลี่ยนเป็นรถที่ถูกลงก็มีเช่นกันนะลองเข้ามาเดินดูนะครับในงานครั้งนี้ก็มีรถ เป็นร้อยคันเหมือนกันนะที่นำมาจัดแสดงในโซนของ used car ครับ